สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยครับ คลิปนี้ จะมารีวิวรถที่ผมเพิ่งมาไปเอามา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เอ่อด้วยไมล์ เลขไมล์ห้าสิบห้าโลนะครับ ตอนนั้นที่ไปเอามา เอ่อจะเล่าเท้าความก่อนหน้านั้นผมเอ่อขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอ่อแล้วก็อยากเปลี่ยน สไตล์การขับ อยากเปลี่ยนรถก็เลย เลือกไปคันนี้ ก็เลย ซื้อมือสองสดมา ซื้อสดมา ก็จะมาบอกว่าสเปคคร่าวๆที่ที่ผมจำได้นะ ผมไปท่องมา ก็ตัวนี้เป็นยี่ห้อ จี พี เอ็กซ์ จี พี เอ็กซ์ รุ่น ดี ซี สาม หรือว่า ดี ซี ที นี่ตามนี้ จะเขียนว่า สามร้อย ซึ่งมากับเครื่อง เอ่อที่มีขนาดความจุ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ซีซี แรงม้าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง แรงม้าอยู่เอ่อที่แรงบิดไอ้ที่ ความเร็วรอบ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า อยู่ที่ความเร็วรอบ หกพันสองร้อยห้าสิบ คันนี้น้ำหนักโดยรวมของเหลวทั้งคันก็ประมาณเอ่อสเปคที่ที่ที่ลงไปใน standard มันนะครับ ร้อย ร้อยหกสิบสองกิโลกรัม รวมของเหลวทั้งคัน เป็นไง รีวิวแบบเรียวๆเลยนะครับ มันจะมีรถเข้าออกเยอะหน่อย ขนาดความจุของไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงจุได้ สิบจุดสาม ลิตร ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และแก๊สโซฮอล์เก้าสิบหนึ่ง ครับระบบช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็น โช้คแบบ telescopic ก็คือมาตรฐานทั่วไป ไม่ใช่ upside down อะไรนะ ราคาเท่านี้ได้เท่านี้ก็คุ้มแล้ว แล้วก็ไปดูระบบ ซับแรงด้านหลัง โช้คด้านหลังนั่นเอง คือตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะ จะได้โช้คไว้เอสมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ สวยๆอย่างนี้เลย ตัวสปอร์ตถ้ามือหนึ่งก็แสนต้นๆเองครับ จะได้ วาย เอ็น เอส สวยๆมา แล้วก็ ระบบระบายความร้อนคันนี้เป็น ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ก็คือมีแผงหม้อน้ำอยู่ ด้านหน้าด้านนี้ ตรงนี้ แผงหม้อน้ำค่อนข้างใหญ่นะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ล้อ ระบบห้ามล้อเป็นดิสเบรก ทั้งหน้าและหลัง เอาอยู่ครับผมลองมาแล้ว เบรกจึกเลยแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับล้อหน้ากับล้อหลังนี่จะไม่เท่ากันนะล้อล้อหน้าจะเป็นสิบสี่ ล้อหลังจะเป็นสิบสาม เออรอบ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 คันก็จะมีอันนี้ อ่ามาดูดูด้านหน้าก่อนนะ เป็นไฟ เป็นไฟ แอล อี ดี นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันจะไม่ติด มันจะไม่ติดนะครับถ้าเราไม่สตาร์ทรถ แล้วมันจะติดแค่ daylight daylight ทั้งสองข้างนี้ อ่าขาวๆอย่างนี้เลยเป็น แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลัง นี่ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้ เป็น แอล อี ดี เช่นกัน ครับผม อ่าไฟเลี้ยว อ่าผมเปิดไฟฉุกเฉินให้ดูนะ นี่ไง สวยปะ ดูด้านหลังนะ อ่า ด้านหลังก็เป็นงี้ แอล อี ดี เหมือนกัน ไฟตัว ตัวโตเลย อ่า แล้วก็เบาะนี่ค่อนข้างนุ่ม นุ่มมาก อ่าเดี๋ยวผมจะ เปิดอันนี้ให้ดูนี่พักเท้าคนซ้อนนี่ ใหญ่สะใจครับนั่งคนซ้อนบอกสบาย ก็คือนี่ต่อมาก็คือกระจกกระจก นี่ไม่ได้ล้างเลยนะ เอาเรียวๆเลยผมไม่ได้ล้าง กระจกก็จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ชัดเจน อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะ อันนี้จะเป็นบาร์บาร์ตัวนี้แล้วก็ขาจับของโมโตเทค จะเป็นแบบกันสะเทือน ผมใช้ iPhone ก็เออ หัวกล้องจะเป็นอะไร อ่ะเดี๋ยวผมเปิด หน้าจอให้ดูเป็น แอล อี ดี คลิกเข้าไปหนึ่งที อ่า ประมาณนี้ อันนี้หน้าจอตัวนี้ปรับแสงออโต้นะครับ มีส่วนจะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ตรงนี้ จะไม่มีปุ่มให้เราปรับแสง ก็จะมีเลขกิโล ตอนนี้วิ่งไป สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้ว ก็คืออันนี้กิโลเมตรต่อชั่วโมง นาฬิกา แล้วก็มี เอ่อ วัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง จะมีหกขีด นี่ตอนนี้ ถ้าไอ้นี่จะเป็น เอ่อ วัดความร้อนอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ก็ตรงนี้จะเป็น วัดรอบ อ่า ตัวนี้จะมีระบบ อ่า traction control ด้วยนะ แล้วก็มี เอ บี เอส ความปลอดภัยก็ถือว่าให้มาดี นี่ใต้เบาะก็เปิดให้ดูกันเรียวๆแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนจะดูใต้เบาะนะครับผมให้ดูถังน้ำมันก่อน นี่ถังน้ำมันก็จะเป็นระบบ Safety Lock อย่างนี้ นี่ สิบจุดสาม ลิตร ใช่หรือเปล่า เออไปขอดู อ่า ใต้เบาะนะ ผมจะเปิดใต้เบาะให้ดู ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ใต้เบาะก็จะประมาณนี้ จะไม่ใหญ่เท่าเอ่อพวก Forza X-Max เพราะแบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้ สวิตช์ง่ายครับ นี่ผมดึงออกมาให้ดูได้เลย สวิตช์ง่าย แบตหมดแบต อะไรแบตไม่พอก็จำได้ครับตรงนี้ นี่แบตตรงนี้เลย วางอยู่ตรงนี้ แบตนี่เก้าแอมป์นะ พวกชุดดีเลย์ชุดฟิวก็อยู่ตรงนี้ นี่ ชุดฟิวอยู่ตรงนี้หมด ดีเลย์สตาร์ทตรงนี้ ปิดก่อน ปิดก็ไม่ยากอะไร ง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้นะ อ่ะต่อเข้าไปในร่องนะ อันนี้ก็คือเครื่องมือที่เขา เครื่องมือที่เขาให้มาจะอยู่ใต้เบาะ นี่ตรงนี้แล้วจะมีถอดหัวเทียน แล้วก็มีประแจ ปักตายเบอร์แปดและเบอร์สิบ แล้วก็มีไขควง ไขควงอย่างดีเลย แต่ผม ขี้เกียจแกะให้ดูแกะยาก อ่ะใต้เบาะก็จะมีประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยจุดตรงนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code ที่ให้เราสแกน ดูคู่มือ คู่มือรถจะไม่เป็น เป็นมาเป็นแบบสมุดแล้ว อ่ะมาดูช่องเก็บของ ช่องเก็บของตรงนี้เวลาล็อกรถแล้วมันจะไม่ล็อกด้วยนะครับ อย่าหลงเอาของมีค่าไปไว้อ่าช่องเก็บของตรงนี้ก็จะใส่ขวดน้ำขวดเป๊ปซี่ยี่สิบบาทได้ขวดหนึ่งขวด ทั่ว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 ไป แล้วก็จะมีช่องชาร์จ ตรงนี้จะเป็น Type C นะ นี่จะเปิดให้ดูนี่ ช่องชาร์จ Type C อยู่ตรงนี้ ขนาด ชาร์จสามแอมป์ ตรงนี้ อ่า และตรงนี้ ก็ไม่ใช่ ช่องเก็บของอะไรก็จะเป็น อ่า นั้น ฝาหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ ครับเวลา service เอ่อเติมน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายก็จะง่ายหน่อย เพราะมันอยู่ตรงนี้เลย แต่ไม่ต้องมุดไม่ต้องแกะแบริ่งอะไร คร่าวๆก็จะประมาณนี้ที่ ที่จะแนะนำนะ ส่วนข้อเสียที่ผมเอ่อใช้งานมาเกือบเดือน ข้อเสียก็จะมีแค่ อาการ สั่นสะเทือนเล็กน้อย อ่ะมือตากล้องเข้ามาหน่อยฮะเดี๋ยวรถชน แต่ตากล้องมีอะไรอยากจะถามไหม
ไม่มี ลองลองล็อกคอมให้ดูหน่อย
ผมสูงร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเอ็ดร้อยหกสิบสอง บัลเล่เลย ปลายเท้าเลย นี่ ปลายเท้าแต่เวลาขี่ก็จะขยับตูดไปข้างหลังนะ เพื่อความสบาย จะนุ่มมาก แต่เวลารถติดๆนี่ผมจะขับอย่างนี้แหละ เพราะมันขาไม่ถึง ฮะ
ลองสตาร์ทได้ไหม
ได้ สตาร์ทได้แต่ต้องตั้งขาคู่นะครับ
ลองลองขับให้ดูหน่อยได้ไหม ได้อยู่
มันไม่มีเสียงเลย อ่ะ นี่ก็จะมา ทำตามคำเรียกร้องของตากล้องนะ
อันนี้เราก็จะ
ขี่ให้ดู
test test ให้ดูนะคะ เสียงเครื่องเอ่ยอะไรเอ่ยจะเป็นยังไง
feeling มันก็จะประมาณนี้นี่ เลี้ยวง่ายนะพลิกตัวง่าย กำลังส่งค่อนข้างดีนะเนี่ย เอ๊ะเลี้ยวง่ายมาก ถ้าผมขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อยู่ผมเลี้ยวอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ล้ม ท่อมันก็ไม่ได้เงียบอะไรนะ มีความดังอยู่ เพราะมันเป็นเครื่องสามร้อยไง อยู่ในคาสามร้อย จะประมาณนี้ เป็นสีที่ผมชอบด้วยนะ สีเนี้ย สีแดง ตั้งชื่อให้มันว่าน้อง น้องสไปซ์ ถ้าเรียกเต็มๆก็สไปซี่นั่นเอง ก็คือความเผ็ดร้อนของพริกสีแดง อ่า
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
เราก็จะถ่ายโดยรวมให้นะคะ
ไปไปดูรอบ รอบคันเลยครับ เฮ้ย ผมตั้งขาคู่ให้ อ่า ตั้งขาคู่ให้แล้วบนดูรอบคันใหม่ อ่า ไปครับ
เท่แล้วก็ทรงสปอร์ตนะคะ
อ่า
ใน
ดูเนี่ยไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวเพียวมุดได้อยู่
ดูทรงแบบเรียวๆ
อ่า
เห็นไหมคะก็ยังเป็นแบบว่าทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
อ่า เรียวๆเลย รถไม่ได้ล้างเลย ฝุ่นเกาะ
เรียบร้อย
ประมาณนี้ ยางนี่ให้มาดีอยู่นะครับ ยางเป็นยางของ ไอ อาร์ ซี โลโก้ โลโก้จะอยู่ฝั่ง เอ่อ นี่ฝั่งนี้ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด ไอ แซด เอส ยางดีเลย หนึบมาก เข้าโค้งสบาย
เยี่ยมมีอะไรอยากจะบอกคนที่กำลังจะเล่นรุ่นนี้ไหมคะ
อ่า ก็อยากให้ไปลองทดสอบทดลองขี่ก่อน เผื่อไม่ชอบ หา หาสิ่งที่ตัวเองชอบดีกว่า หาสิ่งนี้ผม อา อาการสั่นอะไรเนี่ย ผมพอรับได้ มันไม่ใช่เรื่องปัญหาอะไรมากมาย ผมว่าของที่เขาใส่มาค่อนข้างคุ้ม ในราคาแสนต้นๆนะ
จากที่ทดลองขับมาเกือบหนึ่งเดือนน้ำมันเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำมันก็ ยังยังไม่ได้วัดจริงจังอะไรนะ ก็คือ ถ้าเทียบกับหกห้าศูนย์ผมก็ยังยังยังคิดว่ามันประหยัดกว่า เติมสองร้อยได้ขับได้เป็นอาทิตย์
ถ้าขับหกห้าศูนย์นี่คือ
ความ หกห้าศูนย์โอ้เทียบไม่ได้แล้วครับ
<laughs>
เป็นก๊อกเลย
ไหลเป็นน้ำเลยค่ะ
อย่าไปอย่าไปเทียบอ่านั่นก็คลาส สี่สูบหกร้อยหกร้อยห้าสิบซีซีมันก็จะกินปกติของมันแหละอ่ะแล้วเพราะเครื่องนี้มันเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานเป็นระบบ ซี วี ที อ่ะหากหากเพื่อนๆมีอะไรสงสัยอ่ะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาตอบให้
ทริปหน้าอาจจะมีทริปแบบไปเช้าเย็นกลับนะคะ
ใช่คลิปหน้าก็จะเป็นแบบ
ที่แบบ
one day trip ไปกลับ จากกับเจ้าตัวนี้แหละ ยังยังไม่ได้ซื้อของอุปกรณ์อะไรมากมายก็เลยจะเป็น one day trip ไปก่อนก็คือถ้าจะไปค้างคืนแล้วเราก็จะแบบใส่ rack ตรงนี้แล้วก็เรามีกล่องจากของห้าศูนย์อยู่แล้วกล่อง
เราก็มาเสริมได้
ได้แล้วก็เอามาติดได้เต็นท์อะไรประมาณนี้ก็ set up ได้อ่ะหากเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะไปตอบในการรีวิวของผมก็พอสังเขปประมาณนี้ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ
มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ครับผม